ห้า แฟชั่นสาวลาว สวยคลาสสิกแบบร่วมสมัย ที่คุณอาจไม่เคยรู้ หนึ่ง. ซิ่นลายประยุกต์ เสื้อเปิดไหล่ จับผ้าซิ่นลายดั้งเดิมมาคู่กับเสื้อเปิดไหล่ หรือแขนตุ๊กตา ได้ลุคหวานแบบโมเดิร์น เหมาะทั้งงานบุญและถ่ายรูปชิคๆ สอง. ผ้าพันคอไหมลาวคลุมไหล่ สาวลาวนิยมคลุมไหล่ด้วยผ้าไหมลายทอมือ ให้ลุคสง่างามแบบสาวเมือง สีทอง แดงเลือดหมู เขียวมะกอก มาแรง สาม. ชุดทำงานลาวโมเดิร์น กระโปรงยาวระดับเข่า แซมไหล่ซิ่น match กับเบลเซอร์ หรือเสื้อเรียบๆ ดูทันสมัย แต่ยังคงกลิ่นไอลาวแท้ สี่. ผ้าไหมครึ่งท่อน รองเท้าส้นเตี้ย เสื้อไหมแขนสั้น ปักลายกับกางเกงผ้าทอลาวพับปลาย ลุคชิล แต่เรียบหรู ใส่ได้ทุกวัน ห้า. ทรงผมเครื่องประดับแบบลาว เกล้ามวยนาคเสียบปิ่นทอง หรือเปียพันผ้าสีสด สะท้อนความเป็นสาวลาวในงานบุญและงานประเพณี
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้กันด้วยนะคะ